ดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขค่ะ อี พี นี้นะคะจัดโปร สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะคะ อ่ะ วันนี้ก็จะมีเชื้อของอ่าต้นนี้นะคะ อ่าเป็นเชื้อของทับทิมนะคะ ลายดีมากเลย ลายดีมาก สีดีมากนะคะ สีสวยลายสวยค่ะ อ่ะ ลำต้นสีจะเข้มๆนะคะ วันนี้จัดแบ่งนะคะ อ่า กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ต้นใหญ่นะคะ หลอดใหม่นะคะ หลอดใหม่กำลังมา อ่ะ เปิดด่างมาบ้างแล้วนะคะ เปิดบาง อ่า เปิด เปิดด่างมาบ้างแล้วเล็กน้อยนะคะ อ่ะ แล้วใบนะคะ ใบจะเป็นใบที่เรียบนะคะ ใบที่เรียบ ออกสีเข้มหน่อยนะคะ ออกสีเข้มหน่อย มีฝักด้วยนะคะ มีฝักด้วย อันนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่มากๆนะคะ ต้นที่ใหญ่มากๆเลย อันนี้ก็อ่าอีกหนึ่งฝักนะคะ มากันแล้วที่สองฝักนะคะ มากันแล้วที่สองฝัก วันนี้จะแบ่งให้เป็นเชื้อของตัวนี้เลยนะคะ เชื้อของตัวนี้เลย อ่า วันนี้จะแบ่งตัวนี้ให้ กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ดูสีก้านนะคะ ดูสีก้าน อ่า เดี๋ยวสีเขาจะค่อยๆเปิดนะคะ สีด่างเขาจะค่อยๆเปิดมาทีหลังนะคะ อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้จัดแบ่งให้เนี่ยค่ะ ตรง ตรงนี้ก็มีนะคะ ตรงนี้ก็เปิดด่าง อ่า บ้างเล็กน้อยนะคะ ก็เปิดด่างบ้างเล็กน้อย อ่ะ ใครที่ชอบแบบสีเข้มๆนะคะ แนะนำต้นนี้เลยนะคะ ใบเรียบๆ หนาๆนะคะ อ่ะ ต้นนี้เอาไปที่ แปดร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ แปดร้อยสิบเอ็ด บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ถ้าไม้เขียว อ่า กระดูกจะไม่มีสีนะคะ ถ้าไม้เขียวก็คือเขาจะเขียวไปทั้งหมดเลยนะคะ จะไม่เป็นสีนะคะ ถ้าไม้เขียว ใครสนใจต้นนี้นะคะ โทรหานุชได้เลย ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ สำหรับ อี พี นี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ